นี่ครับหน้าตาออกมาเป็นแนวนี้ละ เนาะผักแกมก็ มีใบโหระพานะครับ บักแตง เนาะ มากินกันพี่น้องมามามาแซ่บโอ้เป็นแซ่บ ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายเนาะ มาเจอกับเชฟดา พาม่วนครับในรูปแบบของเชฟดาสไตล์นะครับเนาะ วันนี้ผมมี สะใบายนางเนาะโอ้ผ้าขี่ริ่ว ซักมาเรียบร้อยแล้วขาวจุนพูน สีมาตำพี่น้องครับสีมาตำเดี๋ยวมาตำสู่พี่น้องกินเนาะครับเนาะ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมันสิออกมาเป็นแบบใดโอ้ยขาว เดี๋ยวผมจะไปลวกน้ำร้อนอีกทีนึงครับให้มันสุกก่อนเดี๋ยวจังเอามาตำ นะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งวิธี หรือว่ารอกินกันนะครับเด้อมามามาพี่น้องมา อ่ะใส่สะใบายนางลงไปเลยพี่น้อง ที่เขาเตรียมไว้ จังหวะนี้ตำบ่ได้เด้อมันขี้จะกระเด็น มาคนเอา โอ้ย เป็นไงพี่น้องหน้าตา ผักมาลง บุ สูตรของเชฟดาครับบ่มีสบ่มี บ่มีการตวงตามสไตล์เลยใส่เข้าไปโอ้โห เป็นไงพี่น้องหน้าตา ไปเดี๋ยวไปกินน้ำกันครับ ครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคน เนาะ มาใน ช่องของเชฟดาสไตล์นะครับหรือในนามของเชฟดาพาม่วนเนาะครับเนาะ พามากินมื้อนี้ ตำสะใบายนางครับที่เฮ็ดให้เบิ่งข้างต้นนะโอ้ ขาวจูนพูนพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ กินตอน บ่ายๆตื่นนอนมานะครับ ง่วง แก้ง่วงครับพี่น้อง มามาให้เว้าหลายอย่าห่าง จัดเข้าไป โอ้ ขอค่ะ บ่แข็ง กรอบๆนิ่มๆนะครับ <coughs> ยำง่าย ว่าคันมากินก็สิเป็นสมัครโลดเด้อนะ ช่วงนี้ ออกไปไกลบ่ได้ครับ โควิดหลาย โอ้สุดยอด แถววังผมอยู่นี่โอ้ กระดุกกระดิกบ่ได้เลย มาเลยพี่น้องเด้อบ่เว้าหลายเด้ กินอย่างเดียว มีคนว่าโอ้ กินแต่อยู่มุมเก่าอะ จั่งซี้ล่ะครับชีวิต ชาวห้องชาวหอ ก็มีแต่อยู่ว่างนั่งเก่าๆเดิมๆนี่แหละ กระเทียมโทนดอง อืม อื้อฮือ เครื่องโล แดดครับพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่หกโมงเช้าจนห้าโมงแลงหกโมงแลงทุ่มหนึ่งยังแดดอยู่ ใจผมอยากกินต้มไก่บ้านนี่เลยนะหาเพิ่นได้อยู่ เดี๋ยววันเสาร์นี่นะ เสาร์สิฮอดเนี่ย เขามีตลาดอีสานมา โอ้แต่ว่าแพงคักพี่น้อง โลร้อยเจ็ดสิบแปดสิบ คือว่าน่ะเนาะเพิ่นขายเพิ่นก็อยากได้เงิน เราก็อยากกิน <laughs> คำใหญ่ๆ ใส่มาบักหลายข้าวหากินแต่ตอน <coughs> อุ๊ยโทษครับโทษ อืม เด็ดอีดีกระเทียมโทน หวานแซ่บโอ้ เกือบบ่เบิดพุ่นเด้พี่น้องโลหนึ่งกินผู้เดียว ถ้าว่าบ่หิวอีหลีกินบ่เบิดหรอก หลายๆอยู่ครับ อื้อหือ เบิดพี่น้อง โอ้ โอ้สดน้ำก็คักคือกัน มีน้ำล้างมือพร้อม <coughs> โอ้ โอเคนะครับเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้นะครับเด้อ ตำสะใบายนางนะครับเนาะ แซ่บๆกรุบกรอบโอ้ เด็ด โดนๆพอกันเทื่อครับสิได้ออกไปหา ซื้อแนวมาเฮ็ดกินนะครับเนาะมีก็ตลาดใกล้ๆบ้านก็มีแหละ ปลาหมูจังซี้นะครับ ก็เลยบ่ได้ มีหยังเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งให้มันแบบว่าเด็ดๆนะครับเนาะผมก็อยากนำเสนอในสิ่งที่มันแบบ แปลกๆแปลกหูแปลกตานะครับมานั่งกินทอดปลาทูปลาทูจั่งซี้มันก็ กินได้ครับแต่ว่าก็อยากเอาแบบที่มันแปลกๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็อยากเห็นเฮ็ดคลิปหยังกินก็สนำเสนอมาได้เด้อครับเด้อในใต้คลิปนี้นะครับสิได้ไป หาวัตถุดิบมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอฝากไว้เด้อครับเด้อในช่องของเชฟดาสไตล์นะครับช่อง YouTube กดเข้าไปติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย